เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกกับคุณผู้ชมนะครับ เข้ามาในแบบแบบนี้นะครับ ก็คือ เหล่าบู Lunch Party นะครับ เอ้ยขออภัยครับ หลูบู Custom Party ครับ อ่า ซึ่งเป็น map อีเวนต์นะครับ ได้มันจะได้ พวกนี้สองอย่างนะครับ ไม่ใช่ขออภัยครับ โอ้ขออภัยเยอะ หนึ่ง สอง เสื้อสอง แล้วก็กางเกงสอง ก็หูฟังหนึ่งครับ แล้วก็ นาจาหนึ่งครับ ก็จะได้ประมาณหกชิ้นนะครับ ซึ่งผมจะให้คุณผู้ชมนะครับ มาเก็บ ไออันนี้ให้มันเยอะๆก่อนนะ ไอตอนนี้เขาน่าจะเปิดให้แค่ทดลองนะครับ อ่า ในวันนี้นะครับ ผม ก็ไม่มีอะไรที่จะมาพูดแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดี บ๊ายบายไว้แค่นี้เลยนะครับ สวัสดีครับ